สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันในประเด็นที่เอ่ออาจจะค่อนข้างหนักนิดนึงนะคะ
ครับ เป็นเรื่องที่สะเทือนใจมากทีเดียว
ใช่ค่ะ เรื่องคดีรุมโทรมที่เมืองมิวยางที่เกาหลีใต้
อ่า คดีดังเมื่อหลายปีก่อน
ใช่ค่ะ หลายคนน่าจะเคยได้ยินชื่อมาบ้างแล้วจากข่าว แต่ว่าส่วนใหญ่มันจะเป็นแค่พาดหัวสั้น
ครับ ซึ่งมันมีรายละเอียดเบื้องลึกที่ซับซ้อนกว่านั้นเยอะมาก
ๆ ถูกต้องค่ะ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันจริงๆ โดยอ้างอิงข้อมูลจากหลายแหล่งเลย ทั้งรายงานคดี บันทึกการสอบสวนของตำรวจจริงๆ
อืม
แล้วก็รายงานสื่อเกาหลีที่ตามเรื่องนี้มาตลอด ยี่สิบ ปีเลยค่ะ เพื่อจะดูว่ามันมีความล้มเหลวเชิงระบบอะไรซ่อนอยู่บ้าง
ซึ่งประเด็นเรื่องความล้มเหลวเชิงระบบนี่แหละครับที่น่าสนใจที่สุด เพราะมันทำให้คดีนี้ไม่ใช่แค่เรื่องอาชญากรรมธรรมดาธรรมดา
อืม
แต่มันเป็นเหมือนกระจกที่สะท้อนให้เห็นรอยร้าวของสังคมเกาหลีในยุคนั้นเลย ทั้งเรื่องอำนาจอิทธิพล แล้วก็ทัศนคติเรื่องเพศ
ซึ่งมันก็พาเราไปสู่คำถามที่ใหญ่กว่านั้นว่า ตกลงแล้วความยุติธรรมมันมีอยู่จริงไหมสำหรับคนที่อ่อนแอ
ใช่เลยครับ
งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดแรกสุดของเรื่องนี้เลยดีกว่าค่ะ จุดที่ฝันร้ายทั้งหมดมันเริ่มต้นขึ้น
ครับ
คือเรื่องมันเกิดกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง อายุแค่ สิบสี่ ปีเองมาจากเมืองอุนซาน
อือหือ
จากข้อมูลที่เรามีเนี่ย เธอเป็นเด็กค่อนข้างเงียบ เก็บตัวหน่อย โลกของเธอก็เลยจะอยู่ในโทรศัพท์มือถือเป็นส่วนใหญ่
ครับ ก็เหมือนวัยรุ่นทั่วไป
ใช่ค่ะ แล้ววันหนึ่งก็มีโทรศัพท์สายหนึ่งโทรเข้ามา เป็นเสียงเด็กผู้ชายที่ดูเป็นมิตรมาก ชวนเธอไปเที่ยวเล่นที่เมืองมิลยาง
ที่อยู่ใกล้ ๆ กัน
ใช่ค่ะ แล้วก็ให้สัญญาว่า ต้องกลัวนะ มาเจอเพื่อนๆเฉยๆ ไม่มีอะไรน่ากลัวแน่นอน
ถ้าเรามองในมุมจิตวิทยานะครับ นี่คือการล่อลวงที่ใช้เครื่องมือที่ทรงพลังมาก
ยังไงคะ
คือความเหงากับความไว้ใจครับ วัยรุ่นที่รู้สึกว่าตัวเองไม่มีเพื่อน พอมีคนเข้ามาคุยดีๆด้วย มันก็จะทำลายกำแพงป้องกันตัวลงได้ง่ายมาก
อ๋อ
การสร้างความปลอดภัยปลอมๆแบบเนี้ยคือขั้นตอนแรกที่อันตรายที่สุดเลยครับ
ซึ่งมันก็ได้ผลจริงๆค่ะ เด็กผู้หญิงคนนี้เดินทางไปมินยางตามนัดด้วยความไว้ใจเต็มร้อยเลย
โดยที่ไม่รู้เลยว่าจะเจอกับอะไร
ไม่รู้เลยค่ะ เธอคงคิดว่าจะได้เจอเพื่อนใหม่ แต่ก้าวที่เธอเดินเข้าไปในห้องพักแห่งนั้น มันคือการส่งมอบชีวิตของเธอให้กับกลุ่มผู้กระทำผิด
แล้วพอประตูห้องปิดลง
ภาพของเพื่อนใหม่ก็หายไปเลยค่ะ เหลือแต่ผู้ล่าที่เผยตัวตนออกมา
และจุดที่ทำให้เรื่องนี้มันบานปลายจนกลายเป็นโศกนาฏกรรมระดับชาติ ก็คือมันไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งเดียวแล้วจบ
ใช่ค่ะ นี่คือประเด็นสำคัญเลย มันคือวงจรของความรุนแรงที่ดำเนินต่อไปเรื่อยๆ นานถึง สิบเอ็ด เดือนเต็ม
โห สิบเอ็ด เดือนเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ สิบเอ็ด เดือนจากบันทึกของตำรวจเนี่ย เหยื่อถูกบังคับแล้วก็ล่อลวงให้ไปเจอกลุ่มผู้ก่อเหตุซ้ำแล้วซ้ำเล่า
แล้วสถานที่ก็คือ
เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ค่ะ ทั้งห้องพักในโรงแรมถูกๆ ห้องเรียนร้าง หรือแม้แต่สวนสาธารณะที่เปลี่ยวคน
แล้วจำนวนคนล่ะครับ
แต่ละครั้งก็ไม่เท่ากัน บางครั้ง สามถึงสี่ คน บางครั้งลากยาวไปถึง ยี่สิบสี่ คน
ยี่สิบสี่
ใช่ค่ะ แล้วที่เลวร้ายที่สุดคือทุกอย่างถูกบันทึกไว้หมดเลย ทั้งคลิปวิดีโอ ทั้งภาพถ่ายเพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการควบคุมเธอ
นี่คือการกักขังทางจิตใจที่ได้ผลมากนะครับ โดยเฉพาะในสังคมเกาหลีที่ให้ความสำคัญกับหน้าตาของครอบครัวมาก
อ๋อ จริงด้วยค่ะ
ๆ คลิปพวกนั้นมันไม่ใช่อาวุธธรรมดา แต่มันเป็นอาวุธทางสังคมที่ทำลายชีวิตได้ทั้งครอบครัวเลย
มันเลยกลายเป็นโซ่ตรวนที่มองไม่เห็น
ใช่ครับ มัดเธอไว้แน่นกว่าโซ่ตรวนจริงๆซะอีก ความกลัวว่าจะทำให้พ่อแม่อับอายมันรุนแรงกว่าความกลัวทางกายภาพด้วยซ้ำ
คำขู่ที่ใช้มันก็ตรงไปตรงมามากค่ะ คือส่งคลิปมาให้ดู แล้วก็พิมพ์ข้อความสั้นๆว่า ถ้าไม่มาอีกจะส่งคลิปนี้ให้ที่บ้านและโรงเรียน
แค่นี้ก็หมดหนทางสู้แล้ว
ใช่ค่ะ แต่ดูเหมือนว่าความเลวร้ายมันยังไปได้ไกลกว่านั้นอีก เมื่อเหยื่อเริ่มขัดขืน
ครับ พอการข่มขู่เริ่มไม่ได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์กลุ่มผู้กระทำผิดก็ยกระดับการควบคุมขึ้นไปอีกขั้นที่มันวิปริตกว่าเดิม
คือยังไงอะคะ
คือการบีบบังคับให้เหยื่อกลายเป็นส่วนหนึ่งของกลไกการล่าเสียเอง
หมายความว่า
พวกเขาบังคับให้เธอพาเหยื่อรายใหม่เข้ามาในวงจรนี้ครับ เพื่อแลกกับอิสรภาพชั่วคราวของเธอ
ไม่จริงน่า
และเหยื่อรายใหม่ที่ถูกลากเข้ามาก็คือ น้องสาวแท้ๆวัย สิบสาม ปี และลูกพี่ลูกน้องวัย สิบหก ปีของเธอเองครับ
โอ้โห นี่มัน มันไม่ใช่แค่การทำร้ายร่างกายแล้วนะคะ แต่มันคือการทำลายจิตวิญญาณกันเลย
ถูกต้องครับ มันทำให้เหยื่อรู้สึกผิดบาป แล้วก็เกลียดตัวเองจนไม่กล้าที่จะบอกใครอีกเลย
สุดท้ายเมื่อทนไม่ไหวจริง ๆ เธอก็รวบรวมความกล้าทั้งหมดที่มีไปแจ้งความกับตำรวจ
ครับ
แต่เธอก็ต้องพบว่าการก้าวเข้าไปในสถานีตำรวจครั้งนั้น มันไม่ใช่จุดสิ้นสุดของฝันร้าย
แต่มันคือการเริ่มต้นฝันร้ายบทใหม่
ใช่ค่ะ จากน้ำมือของคนที่ควรจะปกป้องเธอมากที่สุด
ใช่ครับ นี่คือจุดที่ทำให้คดีนี้กลายเป็นกรณีศึกษาสำคัญเรื่อง การทำร้ายเหยื่อซ้ำสอง หรือ secondary victimization
อ๋อ
คือการที่เหยื่อถูกกระบวนการยุติธรรมทำร้ายซ้ำเติมนั่นเองครับ
ในบันทึกการสอบสวนมีคำพูดจริง ๆ ของตำรวจที่พูดกับเหยื่อวัย สิบสี่ ปีนะคะ มันไม่น่าเชื่อเลยว่าจะออกมาจากปากตำรวจได้
ลองยกตัวอย่างได้ไหมครับ
ได้ค่ะ เช่น เธอทำลายชื่อเสียงของเมืองมินยางจนปนปี้หมดแล้ว
โห
หรือรู้ไหมว่าพวกผู้ชายพวกนั้นมาจากครอบครัวดีๆ ทั้งนั้น แล้วก็ประโยคคลาสสิกที่เจ็บที่สุด เรื่องแบบนี้ตบมือข้างเดียวไม่ดังหรอก เธอต้องไปยั่วยวนพวกเขาก่อนแน่
การโทษเหยื่อ หรือ victim blaming แบบนี้ มันมีรากมาจากทัศนคติแบบปิตาธิปไตยนะครับ
ๆ อืม
คือในบริบทของเมืองเล็กๆ ที่ทุกคนรู้จักกันหมด การปกป้องเด็กผู้ชายบ้านเรา ซึ่งหลายคนเป็นลูกหลานผู้มีอิทธิพล ย่อมสำคัญกว่าการให้ความเป็นธรรมกับเด็กผู้หญิงจากต่างเมือง
มันคือระบบอุปถัมภ์ที่น่าเกลียดที่สุดเลย
ใช่ครับ
ซึ่งมันก็เชื่อมโยงกับเหตุการณ์ที่เลวร้ายที่สุดในการสอบสวน คือตำรวจให้เหยื่อยืนชี้ตัวผู้กระทำผิดแบบเผชิญหน้ากันตรงๆเลยค่ะ ไม่มีกระจกไม่มีอะไรกั้น
อะไรนะครับ ให้ชี้ตัวแบบเผชิญหน้า
ใช่ค่ะ ให้เด็กผู้หญิงคนหนึ่งไปยืนอยู่กลางวงล้อมของผู้ชายที่ทำร้ายเธอมาเกือบปี แล้วชี้ทีละคน
โอ้โห
จากรายงานข่าวบอกว่าผู้ก่อเหตุบางคนถึงกับยิ้มเยาะแล้วถามเธอว่าจำฉันได้หรอ
นี่มันไม่ใช่การสอบสวนแล้วครับ มันคือการข่มขู่ซ้ำ มันเป็นสัญญาณที่ชัดเจนมาก
สัญญาณอะไรคะ
สัญญาณถึงเหยื่อว่า เสียงของเธอไม่มีค่าที่นี่ และสัญญาณถึงผู้กระทำผิดว่า พวกนายมีคนหนุนหลังไม่ต้องกลัว
มันคือการทำลายคดีตั้งแต่ต้นทางเลย
ถูกต้องครับ
ซึ่งทั้งหมดที่ว่ามามันก็นำเราไปสู่คำถามที่ค้างคาใจคนเกาหลีมาตลอด ยี่สิบ ปี ว่าทำไมผู้กระทำผิดกว่า สี่สิบสี่ คนถึงไม่มีใครได้รับโทษที่สะสมเลยแม้แต่คนเดียว
ครับ
จากการรวบรวมข้อมูลทั้งหมดเราพอจะสรุปเหตุผลหลักๆได้ สาม ข้อใหญ่ๆนะคะ ข้อแรกที่มักถูกยกมาอ้างคือกฎหมายเยาวชนค่ะ
ครับ ต้องอธิบายก่อนว่ากฎหมายเยาวชนเกาหลีในยุคนั้น เน้นให้โอกาสกลับตัวมากกว่าการลงโทษ
ซึ่งในทางทฤษฎีมันก็ดี
ใช่ครับ แต่ในทางปฏิบัติสำหรับคดีที่รุนแรงขนาดนี้ มันกลายเป็นช่องโหว่ขนาดใหญ่เลย
ศาลมองว่าพวกเขายังเป็นเด็กที่ทำผิดพลาด
โดยไม่ได้ชั่งน้ำหนักกับความเสียหายที่เหยื่อ ซึ่งก็เป็นเด็กเหมือนกันต้องแบกรับไปตลอดชีวิต
แปลว่าแค่มีคำว่าเยาวชนแปะอยู่ก็เหมือนได้เกราะป้องกันไปเลย แล้วเหตุผลข้อที่สองล่ะคะ
ข้อที่ สอง คือ อิทธิพลในพื้นที่ที่เราคุยกันไปก่อนหน้านี้ครับ การที่ครอบครัวผู้ก่อเหตุหลายคนเป็นครู เป็นตำรวจ มันสร้างแรงกดดันมหาศาลต่อกระบวนการยุติธรรม
อ๋อ คือการช่วยเหลือกันในฐานะคนกันเอง
ใช่ครับ มันทำลายความยุติธรรมได้ไม่แพ้กันเลย
และข้อสุดท้ายที่อาจจะสำคัญที่สุด คือทัศนคติของสังคมณเวลานั้นที่ยังเชื่อว่า
เด็กผู้ชายก็ซนเป็นธรรมดา
ใช่ค่ะ แต่ในทางกลับกัน เด็กผู้หญิงที่ดีต้องไม่ออกไปเจอผู้ชายแปลกหน้า
ซึ่งทัศนคติแบบนี้มันฝังรากลึกมาก ผลลัพธ์สุดท้ายของคดีนี้จึงน่าหดหู่มากครับ
ไม่มีใครต้องติดคุกจริงเลย
แม้แต่คนเดียวครับ มีแค่ไม่กี่คนที่ถูกส่งไปสถานพินิจ ส่วนใหญ่แค่คุมประพฤติหรือพ่อแม่จ่ายเงินแล้วเรื่องก็จบ
มันสะท้อนภาพที่เจ็บปวดว่า สถานะทางสังคม อายุและเพศของผู้กระทำผิด มีน้ำหนักมากกว่าความเจ็บปวดทั้งชีวิตของเหยื่อ
ครับ
เรื่องราวทั้งหมดเหมือนจะถูกลืมไปแล้ว แต่แล้ว ยี่สิบ ปีต่อมาในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้เอง คดีมีแลนก็ระเบิดขึ้นมาอีกครั้ง
อืม จากช่อง YouTube ช่องหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มีการทำเปิดโปงหรือ doxing ตัวตนและชีวิตปัจจุบันของผู้กระทำผิดคนหนึ่ง เขาถูกเปิดเผยหน้าตาที่ทำงาน ร้านอาหารที่เขาเป็นเจ้าของ
ชีวิตเขาพังทลายในชั่วข้ามคืน
ใช่ค่ะ และปฏิกิริยาของเขานี่แหละ ที่กลายเป็นเชื้อไฟชั้นดี
เขาออกมาไลฟ์สดร้องไห้ขอโทษสังคม
แต่คำพูดที่เขาใช้ มันกลับยิ่งตอกย้ำว่า ตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา เขาไม่เคยเข้าใจความผิดของตัวเองเลย
ครับ ผมได้ยินประโยคนั้นเหมือนกัน
เขาพูดว่า ผมขอโทษที่ทำให้ใครบางคนต้องเจ็บปวด แต่ตอนนั้นผมยังเด็กเกินไป
คำพูดนี้มันเหมือนน้ำมันราดลงบนกองไฟเลยครับ
มันจุดประกายความโกรธแค้นที่คนเกาหลีมีต่อคดีนี้มาตลอด ยี่สิบ ปีให้ลุกโชนขึ้นมาอีกครั้ง สื่อทุกสำนักกลับมาขุดคุยเรื่องนี้
และสังคมก็เริ่มตั้งคำถามเสียงดังขึ้นว่า ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา มันเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้างจริง ๆ หรือ
และการกลับมาของคดีนี้ มันเผยให้เห็นภาพสองภาพที่แตกต่างกันราวฟ้ากับเหวเลยค่ะ
ครับ จากข้อมูลที่สื่อไปขุดคุยมา ผู้กระทำผิดส่วนใหญ่ได้กลับไปใช้ชีวิตตามปกติ เรียนจบ มีงานทำที่ดี
แต่งงานมีครอบครัวที่อบอุ่น
ในขณะที่เหยื่อและครอบครัวของเธอ ต้องย้ายเมืองหนี เปลี่ยนชื่อ พ่อของเธอกลายเป็นคนติดเหล้า
ตัวเธอเองก็ต้องต่อสู้กับภาวะ พี ที เอส ดี และซึมเศร้าอย่างรุนแรง เข้าออกโรงพยาบาลจิตเวชเป็นว่าเล่น
ไม่สามารถมีชีวิตที่ปกติสุขได้อีกเลย
เป็นภาพที่โหดร้ายมากนะคะ ฝ่ายหนึ่งได้เติบโตเป็นซากปรักพังชีวิตของอีกคน แต่อีกฝ่ายกลับถูกแช่แข็งไว้กับความเจ็บปวดนั้นตลอด ยี่สิบ ปี
การที่คดีนี้กลับมาเป็นที่สนใจอีกครั้ง มันสะท้อนว่าสังคมเกาหลีใต้ยุคใหม่ โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ ไม่ยอมรับความอยุติธรรมแบบเดิมๆอีกต่อไป
พลังของโซเชียลมีเดียทำให้ศาลเตี้ยเข้ามาทำหน้าที่แทน
แทนกระบวนการยุติธรรมที่ล้มเหลว แต่ในขณะเดียวกัน มันก็เป็นการเปิดบาดแผลเก่าให้เห็นชัดขึ้นไปอีกว่า ความยุติธรรมที่ล่าช้าก็คือความไม่ยุติธรรมนั่นเองครับ
ถ้าจะให้สรุปบทเรียนสำคัญที่เราได้จากการเจาะลึกครั้งนี้ ก็คงจะเป็นว่า คดีมิวยางไม่ใช่แค่เรื่องอาชญากรรมธรรมดาธรรมดา
ครับ
แต่มันคืออนุสาวรีย์ของความล้มเหลวเชิงระบบ ตั้งแต่ตำรวจ อัยการ ศาลกฎหมาย ไปจนถึงทัศนคติของสังคม
ที่ทั้งหมดดูเหมือนจะร่วมมือกันโดยไม่ได้นัดหมายเพื่อปกป้องผู้กระทำผิด มากกว่าที่จะเยียวยาเหยื่อ
มันบังคับให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามพื้นฐานที่สุดเลยค่ะว่า ความยุติธรรมที่เราพูดถึงกันอยู่ทุกวันนี้ มันถูกออกแบบมาเพื่อใคร
และมันทำงานอย่างที่มันควรจะเป็นจริงหรือไม่ โดยเฉพาะสำหรับกลุ่มคนที่เปราะบางและไร้เสียงที่สุดในสังคม
และสุดท้ายนี้มีคำถามที่ยังคงไม่มีคำตอบชัดเจนจากแหล่งข้อมูลที่เรามี ซึ่งเราอยากจะทิ้งไว้ให้ผู้ฟังได้ลองคบคิดกันต่อนะคะ
ครับ
คำถามแรกคือ ถ้าเหยื่อในคดีนี้ไม่ใช่เด็กผู้หญิงธรรมดาธรรมดา แต่เป็นลูกสาวของผู้มีอิทธิพลในมิดเหลี่ยงเสียเอง ผลลัพธ์ของคดีจะยังเป็นแบบนี้อยู่หรือไม่
อืม เป็นคำถามที่น่าคิดมาก
คำถามที่สอง ถ้าไม่มีการเปิดโปงบนโลกออนไลน์ในปี สองพันยี่สิบสี่ เรื่องราวทั้งหมดนี้จะถูกลืมเลือนไปกับกาลเวลาตลอดกาลใช่ไหมคะ
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นครับ
และคำถามสุดท้าย ตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาและอาจจะตลอดไป ความยุติธรรมที่แท้จริงในคดีนี้ มันอยู่ที่ไหนกันแน่คะ